ในระหว่างที่ปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจอุดรธานีนะคะ คุณทักษิณก็เมนชั่นถึงพรรคประชาชนค่ะ บอกพรรคประชาชนว่าไม่ต้องเสนอกฎหมายใหม่หรอก ยกเลิกกฎหมายเก่าที่เป็นปัญหากับประชาชนดีที่สุด วันนี้แข่งกันออกกฎหมายใหม่ไปทำไม กฎหมายเก่าเฮงซวย เยอะแยะ เอาสิ่งเฮงซวยออกไปก่อน ซึ่งคุณผลิตโฆษกของพรรคประชาชนก็ได้ออกมาตอบโต้นะคะ ประเด็นที่หนึ่งท่านบอกว่าพรรคประชาชนไม่ต้องเสนอกฎหมายใหม่ เราไม่ต้องแข่งกันออกกฎหมายใหม่ แต่ให้ยกเลิกกฎหมายเก่าที่เป็นปัญหากับประชาชนหนึ่งผมเห็นด้วยว่ากฎหมายบ้านเรามีหลายฉบับที่เป็นปัญหา แต่หากเป็นกฎหมายระดับพรบ ไม่ว่าคุณจะเสนอแก้ไขใหม่ เสนอแก้ไขกฎหมายที่มีอยู่ หรือยกเลิกกฎหมายเก่า เราก็ต้องเสนอเป็นร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาทั้งหมดสอง ในบรรดากฎหมายทั้งหมด แปดสิบสี่ ฉบับที่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเสนอไปแล้ว มีหลายฉบับที่เป็นการยกเลิกกฎหมายเก่าตามที่ท่านพูด แต่กลับไม่ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเท่าที่ควร ยกตัวอย่างเช่นพรบยุบกอรมนที่เป็นการยกเลิกพรบกอรมน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่างนี้กลับถูกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเศรษฐาทวีสินปัดตกไม่แม้กระทั่งให้เข้าสู่การพิจารณาในสภา อีกตัวอย่างหนึ่งคือพรบอำนวยความสะดวกที่เราเสนอให้มาทดแทนกฎหมายเดิมที่ออกในสมัยคณะรัฐประหาร เพื่อให้มีกลไกทบทวนอย่างสม่ำเสมอในการลดจำนวนและลดขั้นตอนในการขอใบอนุญาตที่ไม่จำเป็นก่อให้เกิดความล่าช้าต่อประชาชนและเสี่ยงต่อเรื่องทุจริตร่างนี้ค้างอยู่บนโต๊ะของนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยสองคนมาแล้ว หนึ่งปี สองเดือน ซึ่งถ้าคุณทักษิณเนี่ยอยากที่จะยกเลิกกฎหมายที่มันเฮงซวยหรือว่าไม่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้สองวิธี ข้อหนึ่งก็คือไปบอกคุณแพทองธารค่ะ บอกให้คุณแพทองธารมอบนโยบายให้กับสสพรรคเพื่อไทย ให้สสพรรคเพื่อไทยนะคะ เสนอร่างยกเลิกกฎหมายที่ไม่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ามาพิจารณาในสภาเยอะๆค่ะ ขยันทำงานแข่งกันทำงานเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็บอกคุณแพทองธารซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ค่ะ ให้ไปออกคำสั่งกับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงกฎระเบียบหรือการขอใบอนุญาตอะไรที่มันไม่ make sense แล้วทำให้เกิดการใช้วิจารณญาณ แล้วทำให้เกิดการเสี่ยงที่จะทุจริต ไปยกเลิกค่ะ ท่านเอาแค่นโยบายที่ท่านหาเสียงเอาไว้ก่อนก็ได้ ข้อสองนะคะ บอกคุณแพทองธารให้ไปมอบนโยบายกับสสพรรคเพื่อไทยค่ะ ให้ช่วยกันโหวตยกมือผ่านร่างกฎหมายที่มันเป็นการยกเลิกกฎหมายเฮงซวย ที่มันไม่ประโยชน์เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ใช่ปัดตกนะคะ แค่เพียงเพราะมันเป็นกฎหมายที่พรรคประชาชนเสนอไป อย่าทำแบบนั้นค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะพรรคประชาชนก็เพิ่งแถลงความคืบหน้ากฎหมายของพรรคประชาชนโดยคุณพลิตไปนะคะ และในการแถลงมีสไลด์นี้ค่ะ กฎหมายที่นายกไม่เซ็นรับรองอันนี้นะคะพรบแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจอันนี้เป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงชัดเจนนะคะแต่ว่านายกปัดตกแล้วก็เมื่อกี้พูดไปแล้วยุบกอรมน ต่อมาค่ะอันสุดท้ายพรบยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร อันนี้นะคะตอนหาเสียงเนี่ยไม่มีพรรคไหนไม่พูดเรื่องนี้นะคะ เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเองด้วยแต่นายกปัดตกไปเรียบร้อยแล้วค่ะและดิฉันนะคะในฐานะสสของพรรคประชาชนภูมิใจนำเสนอสิ่งนี้ค่ะแถแดมเป็นเว็บไซต์นะคะสำรวจร่างกฎหมายของพรรคประชาชนในเว็บนี้นะคะเราจะรวบรวมร่างกฎหมายที่พรรคประชาชนเสนอเข้าสภาเอาไว้ทั้งหมดเลยค่ะนี่สามารถเลื่อนดูได้หมดเลยนะคะว่ากฎหมายไหนนะคะที่เราเสนอเข้าสภาไปแล้วบ้าง และทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะมีแถบๆอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือว่าทุกคนสามารถดูได้ว่ามันถูกปัดตกหรือว่าอยู่ในวาระไหนแล้วนะคะนี่สามารถดูได้หมดเลยแล้วก็นี่นะคะคือช่องของกฎหมายที่ยังดำเนินการอยู่นะคะเลื่อนดูได้เลยนะคะ อันนี้ที่ถูกปัดตกไปแล้วแล้วก็อันนี้ที่ผ่านมีแค่อันเดียวนะคะทั้งหมดนะคะสามารถกดดูได้เลยและมีสรุปค่ะสรุปแบบเข้าใจง่ายแบบภาษาคนค่ะที่ทุกคนสามารถกดอ่านได้นะคะตรงนี้สรุปร่างกฎหมายนี่ค่ะเลื่อนไปแล้วก็สนใจอันไหน กดเข้าไปอ่านได้นะคะอยากให้ทุกคนลองเข้าไปเยี่ยมเว็บไซต์นี้กันนะคะ ซึ่งคุณทักษิณอาจจะไม่ต้องเสียเวลามาสั่งสอนพรรคประชาชนก็ได้นะคะเพราะว่าพวกเราก็พยายามที่จะทำตามนโยบายที่เราหาเสียงไว้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถซึ่งก็อยากจะฝากคุณทักษิณค่ะให้ช่วยย้ำเตือนพรรคเพื่อไทยนะอยากให้ทุกคนระลึกถึงจุดยืนที่เคยหาเสียงเอาไว้ในอดีตท่านอาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนในวันนี้ก็ได้แต่ช่วยเห็นด้วยกับตัวเองในอดีตที่เคยหาเสียงเอาไว้ที่เคยพูดเอาไว้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ